จะได้ไม่มีเสียเวลากันเนาะ อ่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับแสงนะคะอ่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อผงแห้งๆค่ะ คราบลักคราบทองนะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการนี้ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้านะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นสีผิวแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกผิวอะไรก็ไม่รู้นะ ได้มาแบบเดิมๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้านะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเหรียญยันสวยนะคะ มียันสวย เส้นเหรียญเห็นชัดเจนดูดีทั่วทั้งองค์เหรียญเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้าง สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สอง สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ขา รายการต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นพระเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆ คราบลาดำนะคะ ตามซอกเห็นชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพใช้ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหก เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันสวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างดูดีนะคะ เนี่ยนะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหก เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญสภาพดี สภาพสวย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเก่าเก็บเลยนะองค์นี้ สวยเดิมเลยค่ะ สวยเดิม รายการที่สี่นี้นะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆ มีเม็ดแร่มาแบบนี้เลย เม็ดแร่ผุดแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่หกค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆสวยๆเนื้อดำแบบนี้ เนี่ยนะคะ สภาพเก่าเลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อดำ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะ แต่ส่วนตัวน้องก็ดูไม่เป็นนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ คราบกุคราบเก่าค่ะ ตามซอกเห็นชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่หก สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสีเงินนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี ไม่เห็นปีนะคะ พี่ไม่เห็นปี เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ปีรู้สึกว่าจะเป็นปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเจ็ดเนื้อสีเงินสวย สภาพเคยผ่านการใช้ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่เจ็ด เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวย สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมา สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ เนี่ยนะ รายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อยบาท เส้นเหรียญนะคะ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สีสวยเลยนะคะ เนี่ยนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด รายการรายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปด เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ขึ้นกุไหนก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นวัดพะเนียงแตกนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทา ไม่ทราบรุ่นเลยค่ะ ไม่ทราบรุ่น สวยเก่าสภาพเคยผ่านการใช้นะคะ สภาพเก็บแบบนี้เลย เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่แปดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด เนี่ยนะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่แปดนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลย นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักสภาพเก่าแบบนี้ค่ะสภาพเก่าสภาพเคยผ่านการใช้ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะเป็นเนื้อผงคุกลักเก่าๆสภาพใช้นะคะ เนี่ยนะเดิมๆเลยค่ะเดิมๆคราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะองค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้นะคะ เป็นเนื้อผงคุกรักรายการที่เก้าค่ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมา เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเหรียญปีแปดสองเนื้อทองแดงเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้นะคะ สวยค่ะสวยเก่าสภาพเก่าเก็บเลยเนี่ยนะคะ คราบนะคะคราบจะเห็นคราบชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะองค์นี้ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะรายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะสวยๆเนื้อผงหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อผงแห้งๆนะคะเก่าๆเนี่ยค่ะ สวยเดิมแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะพระสมเด็จนะคะไม่ทราบกุคราบกุคราบเก่าเห็นชัดเจนเลยค่ะเนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆเนื้อผงแห้งๆรายการนี้นะคะรายการที่สิบเอ็ดค่ะสามร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง เป็นพระปิดตาหูกระต่ายนะคะ เนื้อสำเอ่อเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เก่าๆดำๆเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยเนี่ยนะคะ สีสวยเดิมๆเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ รอยจานยันสีสวยนะคะ เก่าๆนี่เลยเนี่ยนะคะ พระปิดตาหูกระต่ายนะคะ ไม่ทราบกุเนาะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ มีรอยจานยันด้วยนะคะ องค์นี้ สวยนะคะ สวย รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสาม เป็นเหรียญนะคะ เหรียญไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อสีแบบนี้เลยน้องก็ดูไม่เป็นนะ มันเป็นเนื้อสีแบบนี้อะค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย หน้าตาท่านยังเห็นอยู่นะคะ ยังเห็นชัดเจนอยู่ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม มาสภาพเดิมขอบข้างเป็นแบบนี้เนาะ สภาพเก่าเก็บนะคะ สภาพเก่าเก็บองค์นี้นะคะ หน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนอยู่เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สีผิวแบบนี้เลยค่ะ สีผิวแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ สวยนะคะ สภาพดีหน้าตาท่านชัดเจน สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อสีผิวแบบนี้นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก องค์นี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมมีโค้ดนะคะ มีตัวเลข สวยเดิมสภาพดีเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเนาะ สวยๆเลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ เหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อสีผิวแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ เก่าๆเลย สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันสวยๆนะคะ สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมารายการนี้ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สิบห้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ สิบห้า สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ สิบหก รายการที่ สิบหก นี้นะคะ เป็นเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกา องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาค่ะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจนเลย ผงจุกเก่าๆนะคะ สภาพดี สภาพสวยดูนะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ สิบหก สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สิบหก ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ สิบเจ็ด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆ เคยผ่านการใช้นะคะ องค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าๆสวยๆ สภาพดีแบบนี้เคยผ่านการใช้นะคะ รายการที่ สิบเจ็ด นะคะ สามร้อย บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สิบเจ็ด ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ คาบกุคาบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยนะคะ สามร้อย บาท รายการที่ สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สิบแปด เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ เป็นพระเนื้อผงลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบค่ะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้มา เป็นพระเนื้อผงนะคะ รายการที่ สิบแปด นี้ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาทนะคะ รายการนี้ รายการที่ สิบเก้า สิบแปด ค่ะ ขอโทษที เป็นรายการที่ สิบแปด นะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ สิบเก้า รายการที่ สิบเก้า นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญหลวงปู่ทิมองค์นี้นะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนดูดีแบบนี้เลย เม็ดตาเห็นชัดเจนนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆเลยนะคะ กันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินลงรักน้ำเกลี้ยงนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินลงรักน้ำเกลี้ยงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาท สวยเก่านะคะ แห้งๆเลย ลงรักน้ำเกลี้ยงนะคะพี่ค่ะ สวยๆ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะ เป็นพระพิฆเนศ พระเป็นพระพิฆเนศเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะเนี่ยนะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระพิฆเนศนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ เนื้อแห้งๆ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระสมเด็จนะคะ เขาเรียกอะไรนะ พระสมเด็จวัดเกตนะคะ ลงรักน้ำเกี้ยงปิดทองเก่าๆค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะ พระสมเด็จวัดเกตนะคะ ลงรักน้ำเกี้ยงปิดทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนื้อผงแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อผงแห้งๆ เคยผ่านการใช้งานมาองค์นี้นะคะ เคยผ่านการใช้งานมาสวยๆเลย สภาพเดิมสภาพดีแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยได้พระตรงตามรูปทุกรายการค่ะ จัดส่งฟรีก็ทุกรายการเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เป็นเหรียญเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เป็นเหรียญเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆสวยๆ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ พระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รักแห้งๆ รักล่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ ลงรักแห้งๆนะคะ ล่อนๆแบบนี้เลย เนื้อผงแห้งๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินปีสองสี่หกหกค่ะ สวยๆเดิมๆ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนเลยนะคะนี่นะ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินนะคะ เก่าๆสวยๆ สภาพเคยใช้มา เหรียญนี้นะคะ สภาพเคยใช้มารายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ กลีบดอกบัวด้านล่างด้านล่างสวยๆแบบนี้เลย พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สีดำๆเป็นคราบลาลักดำนะคะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย ซุ้มกอสวยๆนะคะ สภาพดี เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท พระซุ้มกอนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบนะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยค่ะองค์นี้ สวยเดิมสภาพดีนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบกุนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆเนื้อว่านแห้งๆนะคะ เดิมๆเลยค่ะ สภาพเก่าเก็บ เนี่ยนะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ สภาพเก่าสภาพเดิมๆเลย รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตนะคะ วันนี้มีมาแค่เซตเดียวนะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เริ่มจากหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดมีขี้เบ้านะคะ หลวงปู่ทวดมีขี้เบ้า หล่อติดขี้เบ้ามาแบบนี้เลย สภาพสวยสภาพเดิม ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆ สภาพดี มีขี้เบ้านะคะ ใต้ฐานนะคะ จะเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ขอบข้างหัวเรือสวยแบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญานะคะ พิมพ์อกนูนเล็ก องค์นี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์อกนูนเล็กเก่าๆแห้งๆ สภาพใช้ เม็ดแร่สวยๆนะคะ ผุดเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมสภาพดี รายการนี้ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการเซตนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ พระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็ก รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นพระพิฆเนศนะคะ เนื้อสีทองสวย ทองสุกสว่างแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระพิฆเนศนะคะ เนื้อสีทองสวยเก่าสภาพดีค่ะ ทองสุกสว่างแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท เนี่ยนะ ห้าร้อยบาทนะคะ พระพิฆเนศ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเก่าๆแห้งๆนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดี พระปิดตานะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นตะกรุดค่ะตะกรุดไม่ทราบที่นะคะไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆคราบลาลักดำสวยเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะดอกยาวนะดอกยาวตะกรุดนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆสวยๆเนื้อแห้งๆนะคะ เนื้อแห้งๆเนี่ยนะเนื้อแบบว่าแห้งๆเลยอะนะคะ สวยๆเดิมๆหัวท้ายค่ะหัวหัวท้ายเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะหัวท้าย เนี่ยนะดอกยาวนะคะดอกยาว สวยเดิมสภาพดีนะคะ คราบลาลักดำสวยค่ะเห็นชัดเจนเลยห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วเป็นเขี้ยวหมูตันนะคะ เขี้ยวหมูตันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะเขี้ยวหมูตันนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนนะคะมีห่วงเลี่ยมรัดห่วงมาแบบนี้เลยนี่นะคะเดี๋ยวน้องจะให้ดูรอยจานยันนะคือแบบว่า สวยอะเนี่ยนะคะ รอยจานยันยาวแบบนี้เลยนะคะ สีสวยเลยนะคะสีสวย ห้าร้อยบาทนะคะอันใหญ่นะห้าร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะห้าร้อยบาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ